หัวกูเนี่ย ยังเป็นทรงแบบมาจากเตียงอยู่เลยเนี่ยดูดิเนี่ยหัวเนี่ยดูนี่ มาจากเตียงเลยนะครับลุกขึ้นมาเปิด stream เปิด Facebook เฮ้ยของมีลองทักไปดูเฮ้ยออกแล้ว แล้วพี่เขาเพิ่งโพสต์แค่ ใหม่1 2ปุ๊บ นี่ เป็นไง เป็นไง เปิดรูปดูเลยนะครับลูก กูเล่นเพลงประกอบด้วยเดี๋ยว กูเล่นเพลงประกอบด้วย ร้อนเลย กูร้อนเลยกูร้อนร้อนจริงร้อน กูร้อนเลย โอ้ยสิวขึ้นหัวดูดิ